ธัญทิพย์ เจียรวนนท์นะคะ เป็น CEO ของบริษัท Eden Estate ค่ะ เราเป็นบริษัทธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ สร้างคอนโดแถวสุขุมวิทค่ะสำหรับธุรกิจสร้างบ้านนะคะ คือต้องใส่ใจในสิ่งที่เราทำ ยิ่งถ้าเราสร้างเป็น ultra luxury อะค่ะ เงินที่คนจะมาซื้อของของเราหรือมาลงทุนอะมันเยอะมาก มันเป็นเงินที่เขาเก็บมานาน เขาขยันเก็บเงินเพื่อซื้ออะไรที่มันมีคุณค่าให้เขาอะค่ะ ความเป็นเจียรวนนท์มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะ ถ้าเริ่มจากข้อดีก่อนคือมันเปิดโอกาสได้เยอะ จุดที่ยากคือหลายคนเขาก็อยากหาจุดผิดจุดอ่อนของเราเหมือนกัน เหมือนปิดโอกาสไปก่อนตั้งแต่แรกแล้วอะค่ะ เพราะนามสกุลของเรา ธัญทิพย์ เจียรวนนท์นะคะ เป็น CEO ของบริษัท Eden Estate ค่ะ เราเป็นบริษัทธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะ ที่สร้างคอนโดแถวสุขุมวิทค่ะ คอนโดแรกของเราก็ชื่อ The Strand ทองหล่อ แล้วก็คอนโดที่ 2 ตอนนี้อยู่ระหว่างก่อสร้างอยู่นะคะ อยู่ที่เอกมัย ชื่อ Eden เอกมัยค่ะธัญญาเองก็เรียนจบ Architecture ที่ University of Pennsylvania ที่อเมริกานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปทำงานที่ฮ่องกง ที่บริษัทฮ่องกงแลนด์นะคะ ตอนนั้นก็ดูแลเรื่อง commercial real estate หลังจากนั้นธัญญาก็ย้ายกลับมาเมืองไทย เพื่อมาเรียนรู้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในไทย ทำงานภายใต้ MQDC ไปสักพักหนึ่งค่อยออกมาทำธุรกิจส่วนตัวเองค่ะธัญญามองว่าความที่อยู่ในบ้านมันเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วก็เรื่องส่วนตัวมาก ตั้งแต่เด็กธัญญาจะย้ายไปย้ายมาบ่อยมากค่ะ เราโตที่ฮ่องกงใช่ไหมคะ แต่ครอบครัวอยู่ที่เมืองไทย แล้วก็อยู่ที่เกาหลี แต่ว่าเรียนที่อเมริกานะคะ ก็รู้สึกว่าเรามีหลายบ้านเหมือนกัน บ้านมันสำคัญมาก ตั้งแต่เด็กก็ชอบตกแต่งห้อง ตกแต่งบ้านให้มันรู้สึกเหมือนว่าเป็นบ้านของตัวเอง เพราะว่าเราย้ายไปเยอะมากอะค่ะ ไอเดียจากตรงนี้ตั้งแต่เด็กมันก็ติดตามมาไปจนถึงโต ว่าเราทำยังไงให้สร้างบ้านหรือบรรยากาศในบ้านให้มันรู้สึกอบอุ่น หรือว่ารู้สึกสบายสำหรับคนที่อยู่อาศัยที่นั่นนะคะ อันนี้ก็เป็น inspiration หลักเลยที่ธัญญาออกมาทำในด้านธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ตอนเด็กๆเราไม่ได้รู้ว่าจะโตขึ้นมาทำเรื่องนี้อะค่ะ ตอนเด็กนึกเพราะเราชอบการออกแบบก็เลยนึกว่าจะเป็น architect หรือว่าเป็น designer ก็เลยธัญญาไปเรียนด้านนั้น แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะธัญญาก็ได้ประสบการณ์ทำงานอยู่ที่ architecture firm ที่ฮ่องกงอะค่ะ แล้วก็ธัญญาก็เพิ่งจะรู้หรือเพิ่งจะเข้าใจว่าจริงๆแล้วคนที่คิดไอเดียว่าบ้านมันต้องควรเป็นยังไง ไม่ใช่มาจาก architect อย่างเดียว มันมาจาก developer มันเป็นนักธุรกิจที่คิดหรือว่าปั้นคอนเซปต์ของโครงการ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ธัญญาสนใจไปฝั่ง development แทนที่เป็นฝั่ง designer ค่ะ ตอนแรกธัญญากะว่าจะเริ่มที่ฮ่องกง แต่ว่าทำไปทำมามันยากที่จะเริ่มต้นนะคะ ตอนนั้นครอบครัวก็ถามธัญญาว่าช่วงพักร้อนอาจจะกลับมาเมืองไทย มาเรียนรู้เรื่องอสังหาที่เมืองไทยมาก่อนดีไหมธัญญาก็แพ็คกระเป๋าแค่กะว่าจะอยู่ที่กรุงเทพแค่ 2 เดือนนะคะ สุดท้ายแล้วแบบหลงรักกับเมืองไทยมาก ก็ไม่ได้ย้ายกลับฮ่องกงแล้วอะค่ะ ก็ตัดสินใจที่จะมาเริ่มธุรกิจในไทย ตอนนั้นเรายังไม่มีที่อะค่ะ ตอนนั้นธัญญาก็นั่ง BTS พยายามศึกษาว่าแต่ละที่มันเป็นอะไรยังไง เพราะว่าธัญญาไม่ได้คุ้นเคยกับกรุงเทพขนาดนั้น จะนั่งจากอ่อนนุชไปถึงสุขุมวิท เบริ่ง สุขุมวิท เอกมัย ทองหล่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปจนถึงแบบอโศกพร้อมพงษ์แล้วก็ธัญญาค่อยเข้าใจมากขึ้นว่าโอเค แต่ละ location มีเอกลักษณ์แบบไหนบ้าง แล้วก็มองว่าในตลาดของเราอะค่ะ เราขาดคอนโดแบบไหน อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยที่ธัญญาคิดคอนเซปต์ของ The Strand จริงๆแล้วไอเดียของ The Strand มันไม่ได้เริ่มจากทองหล่อ แต่มันเป็นไอเดียที่ธัญญาอยากสร้างคอนโดที่มันมีอะไรมากกว่าแค่ห้องอย่างเดียว มีร้านอาหาร มีบาร์ ให้ลูกบ้านสามารถแบบรู้จักกัน แล้วก็สร้างสังคมในตึกอะค่ะ หลังจากมีไอเดียนี้แล้วธัญญาก็ศึกษาว่าโอเคทำเลไหนที่เหมาะสมสำหรับไลฟ์สไตล์แบบนี้ แล้วก็เห็นว่าสุขุมวิทมันน่าจะเหมาะที่สุดสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ธัญญาคิดอยู่อะค่ะ เราก็โชคดีหาแปลงนี้ได้ มันก็เป็นแปลงที่ยากเหมือนกัน เพราะว่ามันแบ่งเป็นหลายโฉนดมากเลยอะค่ะ ประมาณ 20 กว่าโฉนด มันก็ใช้เวลา แต่ว่าธัญญาก็มองว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดี ที่จะเรียนรู้จริงๆอะค่ะ ว่าเดียวซื้อที่ดินยังไง แล้วก็มันเป็นเดียวที่ยากด้วยอะค่ะ process ที่จะต้องรวมโฉนด 24 กลายเป็น 1 มันต้องทำยังไง มันเรียนรู้ได้เยอะอะค่ะ ตอนนั้นก็ 25 ก็มันดี <laughs> ก็เหมือนไม่ได้กลัวอะไรอะค่ะ เพราะยังไม่ได้เริ่ม ยังไม่ได้ทำอะไรเลย มันตั้งแต่วันที่เราคุยกับเจ้าของ จนถึงเราไปเซ็นที่กรมที่ดินน่าจะประมาณเกือบ 8 เดือนนะคะ แน่นอนกังวล เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่สร้างตึก ครั้งแรกที่เริ่มโอนห้องอาของธัญญาบอกตลอดว่าขายอ่ะขายง่าย แต่ว่าตอนโอนแหละเป็นช่วงที่จะลำบาก ตอนนั้นธัญญาก็แบบนึกไม่ถึงนะคะ ว่าโอนมันจะยากขนาดนั้นหรอ แน่นอนช่วงโควิดอะค่ะการโอนมันก็จะช้าลง ก็เข้าใจเหมือนกันนะคะ เขาก็มีธุรกิจของเขา เราก็มีธุรกิจของเรา เราก็พยายาม work ด้วยกัน แล้วก็พยายามเห็นใจกับลูกค้า สุดท้ายแล้วทีนี้คิดว่าการโอนของห้องเราอะค่ะ มันก็ค่อนข้างสำเร็จในช่วงที่ลำบาก ทีนี้ก็ disappoint ว่ายอดขายมันไม่ได้เร็วเท่ากับที่เราคิดตอนนั้นนะคะ แต่ว่าแน่นอนมันก็มีสถานการณ์ที่ไม่ปกติ ทีนี้ก็โอเคพยายามแบบใจเย็นๆพยายามคิดว่าถ้าเราจะแผนระยะยาวอะค่ะสำหรับโครงการนี้เราจะต้องบริหารจัดการเรื่องเงินยังไง cash flow จะได้เราสามารถผ่านวิกฤตตรงนี้ได้ อันนี้เป็นความเรียนรู้จากครอบครัวเป็นหลักเลย เพราะเขามองว่าบริหารจัดการเรื่องการเงิน มันเป็นปัจจัยหลักว่าธุรกิจมันจะรอดหรือไม่ ยิ่งในช่วงวิกฤตเขาก็มองว่าต้องดูแลส่วนนี้ก่อนเลย ดูว่าเราสามารถบริหารค่าใช้จ่ายของเรากันยังไง ก็เครียดในที่เป็นครั้งแรกที่ธัญญาต้องดูเข้าไปลึกในการบริหารเงินอย่างนี้ แต่ธัญญาคิดว่าทุกคนก็น่าจะเครียดนะ <laughs> ก็พยายามแบบไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องเครียด แต่มันเป็นเรื่องรอดมากกว่าว่าโอเค เราต้องดูแลลูกน้อง ดูแลบริษัท มีโครงการตัวนี้มันยังขายไม่หมดนะ เราต้องตั้งใจพยายามที่สุดอะค่ะ แล้วก็ทำให้ดีที่สุดให้ผ่านช่วงนี้ไป ช่วงโควิดธัญญากลับมามองธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในไทยในแบบมุมใหม่เลยอะค่ะ ปัจจัยหลักที่ธัญญาเริ่มธุรกิจนี้คือธัญญาชอบสร้างบ้านใช่ไหมคะ ความเป็นบ้านมันสำคัญมาก แต่ว่าหลังจากเราสร้างโครงการนี้แล้วอะธัญญาสังเกตว่าลูกค้าของเราหลายคนเป็นนักลงทุน เขาไม่ได้มาอยู่เอง แต่เป็นนักลงทุนที่น่ารักนะคะ ซื้อหลายห้องปล่อยเช่าได้แบบสบายเลยธัญญาก็happy ว่า Product ที่เราสร้างอ่ะมันตอบโจทย์กลุ่มลูกค้านี้มาก แต่ว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ความใส่ใจที่ธัญญาใส่เข้าไปในอาคาร ถ้าสมมติว่าลูกค้าของธัญญาเป็นคนที่จะมาอยู่เองจริงๆล่ะ เขาอยากได้ห้องแบบไหนทำให้ธัญญามองว่ามันมีgap ในตลาดอะค่ะ ว่าแทนที่เราโฟกัสขายแค่นักลงทุนอย่างเดียว เราอาจจะกลับมาลองดูกลุ่มลูกค้าจริงดีไหม เพราะสุดท้ายแล้วกลุ่มนี้แม้แต่มีวิกฤต แม้แต่เศรษฐกิจไม่ดี เขาก็ต้องมีบ้าน เขาต้องหาที่อยู่ แต่ว่ากลุ่มนี้มันก็ไม่ได้ใหญ่ที่ธัญญาโฟกัสสำหรับกลุ่มลูกค้าจริง เขาจะไม่ได้ซื้อตามสภาพของเศรษฐกิจใช่ไหมคะ เหตุผลที่ธัญญาโฟกัสในด้าน Luxury คือสิ่งที่ธัญญาอยากสร้างเป็นอะไรที่คุณภาพดี สามารถมี value ในระยะยาว พวกนี้อ่ะมันใช้ตังค์ มันต้องลงทุนจริงๆ แต่ว่าถ้าธัญญาอยากสร้างสำหรับ low หรือ mass นะคะธัญญายังไม่มั่นใจกับคุณภาพที่เราสามารถ deliver ได้ในราคาที่ถูก สุดท้ายแล้วอะธัญญาไม่อยากให้คนที่เขาขยันทำงานเพื่อเก็บตังค์เพื่อซื้อบ้านน่ะ แล้วก็ซื้ออะไรที่มันคุณภาพไม่ถึง อันนี้ธัญญายังรู้สึกว่าเรายังตีโจทย์ไม่ได้ ก็เลยธัญญาโฟกัสในด้านบนก่อนดีกว่า โอเคทำอะไรที่เรามั่นใจว่าคุณภาพดีอยู่แล้ว ตอนพัฒนาโครงการ The Strand นะคะ โครงการนี้เรามี 188 ห้อง Sizing เริ่มต้นประมาณ 50 ตารางเมตรธัญญามองว่ากลุ่มลูกค้ามันจะเป็นคนที่อายุประมาณ 20 ปลายปลาย 30 enjoy lifestyle ของทองหล่อใช่ไหมคะ ไม่ต้องการห้องไซส์ใหญ่ อาจจะอยู่กันคนเดียวกับน้องหมา น้องแมว หรือว่ามีแฟนคนหนึ่งตามทำเลอะค่ะธัญญาคิดว่ามันเหมาะสมกับ product แต่ว่าตอนเรา design development ของ Eden เอกมัยอะธัญญามั่นใจค่อนข้างสูงมากนะคะสำหรับโครงการนี้ไม่ได้เล่นกิมมิคไม่ได้เล่นมุกอะไรเลย เหมือนสิ่งที่ธัญญาสร้างอะมันมาจากใจ มันมีลูกค้าจริง ราคามันเหมาะสมคุณภาพมันดี ปัจจัยพวกนี้อะค่ะมันทำให้ธัญญามั่นใจกับ product ที่เรานำเสนอลูกค้าค่ะธัญญามองว่ากลุ่มลูกค้ามันคนละกลุ่มเลย อันนี้จะเป็นกลุ่มที่เป็นครอบครัวแล้วหรือว่าเป็นคนที่อาจจะมีครอบครัวหรือมีบ้านแถวเอกมัยอยู่แล้วอะค่ะ เขาอยากขยายออกมาอยู่ใกล้ๆครอบครัวเขา โครงการที่ 2 เริ่มประมาณ 200 กว่าตารางเมตร เรามี2 option ที่นู่นนะคะ กลุ่มลูกค้าที่จะซื้อห้องใหญ่ขนาดนี้ จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่อยากได้การออกแบบตกแต่งของ taste ธัญญาก็ได้ เขาสามารถเข้ามาทำเองหมดเลยนะคะ ในราคาที่เริ่มต้นต่ำกว่า ก็ยังสนุกอยู่ค่ะ ใช่ แต่ว่าคิดว่ามันต้องหามุมที่มีความแตกต่างอะค่ะ ธัญญาคิดว่าเป็นผู้หญิงง่ายกว่าสำหรับธุรกิจนี้ เพราะว่าธัญญามองว่าเราเข้าใจความเป็นบ้านมากกว่าผู้ชาย <laughs> ตอนเราออกแบบครัวเราเลือกวัสดุมีแบบ woman's touch จริงๆแล้วมันทำให้บรรยากาศของบ้านมันมีคนละอารมณ์ แต่ว่าอันนี้ก็คิดว่าแล้วแต่ว่าคนชอบหรือเปล่าค่ะ เพราะบางคนเขาก็ชอบบ้านที่มันรู้สึกแมนกว่าหรือแต่ว่าธัญญาคิดว่าสิ่งที่ธัญญา offer มันจะเป็น a woman's touch ว่าโอเค บ้านมันจะอบอุ่น มันจะ soft ครัวมันฟังก์ชันยังไง ปลั๊กไฟมันควรที่จะอยู่ตรงไหน เพื่อไม่ต้องแบบอ้อมไกลเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ ไอเดียพวกนี้อ่ะธัญญาเอาจากชีวิตจริงมาใส่ในโครงการ ธัญญาคิดว่าสิ่งที่เราทำได้ดีกว่านี้คือเรื่อง pollution มั้งคะ เรื่อง PM เราก็เป็นหนึ่งในปัญหานั้นแหละ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ธัญญาพยายามทำโครงการที่เหมือนไม่ได้ใหญ่เกินไป แล้วก็มีความจำเป็นมากขึ้น เพราะว่าธัญญาไม่อยากเพิ่มปัญหาเรื่อง pollution ของเรา สุดท้ายแล้วธัญญามองว่าแม้แต่เราสร้างกี่โครงการก็แล้วแต่หรือว่ามีห้างเยอะขนาดไหน เป็น hub ของ tourism ขนาดไหน ถ้าอากาศมันไม่ดีคนต่างชาติเขาก็ไม่อยากมาเที่ยวที่นี่อยู่ดี อันนี้ธัญญามองว่าเป็นปัญหาใหญ่ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องมานั่งคิดแล้วก็พยายามแก้ด้วยกันนะคะ เราก็พยายามเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเหมือนสุดท้ายแล้วการก่อสร้างเป็นหนึ่งในปัญหาที่ใหญ่มากเลยนะคะธัญญาก็ไม่อยากสร้างเยอะเกิน เหมือนเป้าหมายของธัญญาคือสร้างในทำเลที่ธัญญามองว่ามันตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าแล้วก็จบ เหมือนธัญญาไม่จำเป็นต้องสร้างแบบเป็นร้อยตึกอะอาจจะแค่ 4-5 ตึกก็ตอบโจทย์เป้าหมายที่ธัญญาอยากทำแล้ว พอก็พอค่ะ เพราะธัญญามองว่าถ้าเรายิ่งสร้างเยอะยิ่งแข่งกันสร้างอย่างเงี้ยค่ะ ไม่แน่ใจว่าคุณภาพชีวิตของคนแม้แต่เราสร้างบ้านสวยขนาดไหนคุณภาพชีวิตของคนมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น อันนี้เป็นความรับผิดชอบที่คิดว่าเราต้อง take seriously ค่ะ เราดูเรื่องความยั่งยืนของโครงการด้วย จุด unique นะคะของ Eden เอกมัยที่เรามีแค่ 17 ห้องอะค่ะ ในอนาคต say 30-40 ปีจากณวันนี้อะถ้าเจ้าของอยากรวมกันขายที่ตรงนี้อะขายต่อมันจะคุยได้ อันนี้เป็นวิธีที่ เราสามารถ redevelop แทนที่เราจะสร้างอาคารใหม่เลยในที่ไหนก็ไม่รู้อะค่ะ เรามา recycle ที่ตรงนี้ได้เหมือนกัน ถ้าเจ้าของสนใจเรื่องพวกนี้นะคะ แล้วก็มันทำให้แต่ละเจ้าของอะสามารถเอา value ของที่ดินตรงนี้ในอนาคตได้กลับมาเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าแค่ขายห้องนะ แต่ว่าเขาได้มูลค่าของที่ดินไปด้วย แล้วก็ถ้าเรามองในอนาคตอะในกรุงเทพเอง ถ้าเรามีตึกคอนโด 400 ห้องอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าตึกมันโทรมแล้วอะมันจะทำอะไรกับมันไม่ได้แล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราตั้งใจคิดจริงๆ ทุบทิ้งตึกก็ยาก แล้วก็อะไรจะเกิดขึ้นกับเมืองเราล่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราต้องคิด มันเป็นปัญหาจริงนะคะ ในเมืองอะอะไรจะเกิดขึ้นกับตึกพวกนี้หมดเลยอะค่ะทีนี้กังวลตลอดเลย ยิ่งสร้างเยอะมันยิ่งไม่สวยอะแล้วก็ทุบทิ้งก็ไม่ได้ รวบรวม 300 เจ้าของก็ไม่ได้ หาที่ดินใหม่เพื่อพัฒนาโครงการสวยๆ ใหม่ก็ไม่ได้ เราทำยังไงที่จะแก้ปัญหา pain point ตรงนี้ล่ะหนึ่งคือเราต้องหยุดสร้างเลย โอเค แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เพราะธุรกิจเราต้องสร้างโครงการอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าหยุดไม่ได้อย่างนี้เราสร้างยังไงให้มัน sustainable ล่ะในระยะยาวค่ะ อันนี้ก็เป็น inspiration หนึ่ง ธัญญาคิดว่าสำหรับธุรกิจสร้างบ้านนะคะคือต้องใส่ใจในสิ่งที่เราทำยิ่งถ้าเราสร้างเป็น ultra luxury อะค่ะธัญญามองว่าเงินที่คนจะมาซื้อของของเราหรือมาลงทุนอะมันเยอะมาก มันเป็นเงินที่เขาเก็บมานาน เขาขยันเก็บเงินเพื่อซื้ออะไรที่มันมีคุณค่าให้เขาอะค่ะ เราต้องใส่ใจในการออกแบบห้องให้มันใช้ได้จริง ให้มันใช้ได้ดีนะคะสำหรับลูกค้า แล้วก็เรื่องคุณภาพด้วย ถ้าเราจะขายของแพง มันต้องลงทุนให้มันเหมาะสมอะค่ะ สุดท้ายแล้วสิ่งที่ธัญญาตั้งใจสร้างอะธัญญาอยากให้เขาเก็บเป็นของที่สามารถส่งต่อไปให้ลูกๆหลานๆ ไม่ใช่แค่แบบใช้ไปไม่กี่ปีเริ่มโทรมแล้ว ขายออกก็ไม่ได้ ปล่อยเช่าก็ลำบาก สิ่งที่เราสร้างแล้วก็มันจะอยู่ในเมืองหรือว่าในกรุงเทพอีกนานมาก มันควรที่จะเป็นของที่ดี ซื้อบ้านมันไม่ใช่เหมือนซื้อรองเท้า <laughs> มันเป็นความที่เขาต้องลงทุนในระยะยาว เราก็ต้องคิดในระยะยาวสำหรับลูกค้าเหมือนกัน ความเป็นเจียรวนนท์มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะ ถ้าเริ่มจากข้อดีก่อนคือมันเปิดโอกาสได้เยอะธัญญาคิดว่าที่เรามาจากครอบครัวแบบนี้ค่ะหนึ่งคือเขาสามารถ connect เรากับหลายคน แล้วก็อันนี้เป็นวิธีที่ธัญญาเรียนรู้ด้วยอะค่ะธัญญาสามารถคุยกับคนที่เก่งๆเยอะมาก แล้วก็ได้ความเห็นความคิดของคนที่อาจจะเป็นที่ปรึกษาหรือว่าคนที่สำเร็จอยู่แล้ว คนทำงานในบริษัทด้วย มันเปิดโอกาสธัญญาคิดว่าคนเขาก็จะอาจจะมีความมั่นใจนิดหน่อยอะค่ะ จุดที่ ยากคือหลายคนเขาก็อยากหาจุดอ่อนจับผิดของเราเหมือนกัน เหมือนปิดโอกาสไปก่อนตั้งแต่แรกแล้วอะค่ะเพราะนามสกุลของเรา แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะธัญญาคิดว่าถ้าเราตั้งใจทำสิ่งที่เราอยากทำแล้วก็ทำให้มันดีอะค่ะ คนเขาก็จะเห็นแหละ ก็เหมือนนักธุรกิจอื่นๆแหละ มันไม่ได้แตกต่าง ใช่ เราก็มีความฝันของเรา เราก็อยากทำดีที่สุดที่เราทำได้อะค่ะ สิ่งที่ธัญญายังต้องพัฒนาตัวเองแล้วก็เรียนรู้อะค่ะธัญญามองว่ามันจะอยู่ด้านบริหารคน อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ธัญญานึกไม่ถึงนะคะ ตอนสร้างบริษัทธัญญานึกว่าเราแค่พัฒนาโครงการออกแบบเป็นมีคอนเซปต์แต่ว่าเรื่องคนธัญญาคิดว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ยากแล้วก็ต้องเรียนรู้ เราก็เรียนไปเรื่อยๆอะค่ะ เพราะว่าอันนี้มันไม่มีใครสอน <laughs> ธัญญาส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ได้โซเชียลขนาดนั้น แต่ว่าตอนเราบริหารคนแล้วอะค่ะ จริงๆแล้วเราต้องคุยเป็น ต้องมี EQ ที่สูง สามารถแบบเข้าใจหรือว่าเห็นในมุมมองของแต่ละคนแต่ละตำแหน่ง อันนี้เป็นสิ่งที่ธัญญายังพัฒนาตัวเองให้เป็นอยู่อะค่ะ ตามธรรมชาติธัญญาเป็นคนที่นิสัยชิล เหมือนจะไม่ค่อยจุกจิกกับคน ไม่ค่อยว่าไม่ค่อยอะไร แต่ว่าธัญญาจะ serious เรื่องผลงาน ธัญญาอาจจะไม่ได้จุกจิกว่าจะเข้าออฟฟิศกี่โมง หรือว่าเริ่มทำงานกี่โมง แต่ว่าขอให้ผลงานอะมันตามที่ธัญญาคาดหวัง เพราะธัญญาเหมือนโตกับบริษัทอะค่ะ เหมือนตอนเราเริ่มต้นก็อายุ 20 กว่า แล้วก็ไม่ค่อยรู้อะไรเลย ไม่เคยเป็น CEO มาก่อน ณ วันนี้เราก็เหมือนรู้สึกว่าไม่รู้ว่ามันทำถูกต้องหรือผิด บางทีแบบลองผิดลองถูกอะค่ะ แต่ว่าธัญญาก็ช่วงนี้พยายาม network แล้วก็คุยกับผู้บริหาร องค์กรอื่นๆ ช่วงแรกอะธัญญาพยายามเรียนรู้ว่าธุรกิจนี้มันทำยังไงใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้อะธัญญาพยายามเรียนรู้ว่าบริหารคนมันทำยังไง เพราะธุรกิจนี้ธัญญาทำเป็นแล้ว ถ้าธัญญาเก่งเรื่องนั้นแล้วธัญญาหวังว่าจะสามารถสร้างองค์กรให้มันยิ่งมั่นคงกว่านี้ ยิ่งแข็งกว่านี้ แล้วก็สอนให้ทุกคนในบริษัทเราอะให้พัฒนาตัวเองขึ้นมายิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ธัญญาคิดว่ามันสำคัญที่จะต้องสร้างคนให้เก่งค่ะ